เป็นไง มาหมอถอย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  ถอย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  แต่วิดีโอบ่เนาะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก่อนค่อยๆมาพ่อบัน ตั้ง จะเข้าไปหาทุนดีครับเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อน โอ้ อย่าตามมันดิ เฮ้ยโอ้โห
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เช้าวันที่ห้านะครับทริปนี้เราก็อยู่กันที่อ่างคลองกระแสนะครับหมายไต่ยักษ์เป็นหมายเกาะนะครับรอบที่แล้วเราอยู่กัน หมายสองนะหมายเกาะหมายสองวันนี้ทริปนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ หมายเกาะหมายหนึ่งนะครับ เช้าวันที่ห้าแล้วเรามาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ อ่าก็จากที่ไต่บอกมานะครับอยากให้เราไปเข้าหมายเดิมหมายที่ทริปที่แล้วนะครับเพราะว่าทริปเนี้ย หมายนี้ ไต่บอกว่าปลาไม่ค่อยเข้านะครับมาสองสาม ทีมงานแล้วนะครับก็ยังไม่มีได้ดึงเลยนะแต่เมื่อคืนนี้เรามาถึง ก็มีมาทักทายเราไปสองตัวสามตัวนะครับสามตัวนะครับแล้วก็เป็นพวกหมอตะกลับนะครับรอบกลางคืนนะเมื่อคืนไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเพราะว่ามาถึงค่ำแล้ว ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูตอนเช้าวันนี้นะครับว่าจะ ว่าจะมีอาการดีเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหรือเปล่านะแต่ก็จะทำให้เต็มที่ครับสำหรับ <coughs> หมายเกาะหมาย อ่างคลองกระแสนะครับสำหรับทริปนี้ ก็เดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศรอบๆนะครับให้ น้าได้ดูกันแล้วก็จะพยายามหาตัวมาให้น้าได้ดูเหมือนเดิมนะครับก็จะพยายามพลิกแพลงเปลี่ยนแปลง วิธีการหาตัวมันขึ้นมาให้ให้ดูให้ได้นะ ก็บรรยากาศตอนเช้าครับวันนี้ โอเคดีมากเลยครับเดี๋ยวไป รอลุ้นกันดูนะครับเปลี่ยนเหยื่อชุดแรกแล้วตั้งแต่เช้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นดูว่ารอบเช้าจะมีเข้ามาสะกิดตัวเราหรือเปล่านะ ก็จะเป็นงานยากเหมือนเดิมครับช่วงนี้นะแต่วันนี้น้ำทรงๆตัวนะครับไม่เหมือนรอบที่แล้วที่น้ำมันลงไปนะครับ ทั้งอ่างเลิกปล่อยน้ำไปแล้วตอนนี้น้ำทรงตัวมากจากที่ผมปักไว้เมื่อคืนก็คือว่าอยู่ในระดับเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี สำหรับทริปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวมาให้นาๆดูไหม ไปครับลุยครับ น้าโต๊ดมีบางบูดนะครับ ของน้ากัสก็มีบางทินเหมือนกันเดี๋ยววันนี้บางทินจะมาทำกับข้าวมื้อเช้านะครับ เป็น ก้อยหอยนะครับ เป็นก้อยหอยที่เมื่อคืนนี้เราไปเก็บมามันเป็นหอย เขาเรียกหอยอะไรนะหอยปังใช่ไหม
หอยปังหอยนา
เออ หอยปังนะครับแล้วก็นี่เป็นเครื่องเรา ซื้อมาเมื่อวานเตรียมมาก้อยหอยโดยเฉพาะ วันนี้เดี๋ยวให้บางทินทำให้ดูนะครับรังสรรค์เมนูออกมามื้อเช้าของเรา พริกสดเราไม่มีนะวันนี้เราเอาพริกผงมา นี่
เผ็ดวะเอาเผ็ดวะ
ไม่ต้องเผ็ดมาก กินไม่ได้ <laughs> แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่โรยลงไปนะ อยากกินมานานแล้วตั้งหลายวันแล้วนะพอดีวันนี้มี โอกาสเดินดูเมื่อคืนนี้เห็นมีตัวอยู่ ก็เก็บมาได้สักนิดนึง
ผงนัว
พี่ชูนะใส่พี่ชู โอ้หนึ่งช้อนนะตอนนิดๆนะใส่หลายแซ่บหลายนะ
ช้อนนิด
เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเมนูกลางวันของเรานะจะเป็นยำปลากระป๋องอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวไว้ก่อน เตรียมมาสามสามป๋องรอบเช้าเดี๋ยวกิน ก้อยหอยกันก่อนนะ
บักนาวก็ไปใส่
กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็กิน หามะนาวกันนะ นะช่วงรอรอบเช้า
มีดเลย อยากมีดเลย
อากาศก็ดี นี่อยู่นี่ อากาศก็ดีนะครับ
อากาศก็ดีลมก็เดิน
แต่ยังเดี๋ยวเราต้องเฝ้ากันดูนะครับถ้าเช้าเงียบ อ่างนี้ก็จะเข้านู่นในช่วงหลังเที่ยงนะ ยันบ่ายยันเย็นไปเลยนะครับ
อุ้ย
ใส่มะนาวใส่ทั้งเปลือกเลย ใส่ทั้งเปลือกเนี่ยบางทิน แต่บางทินจัดให้ครับโคเลโคเลโคเลให้เข้ากัน
อืม
อืม
เสร็จแล้ว
กินได้กินได้ เป็นไงครับ
ครับ
กรึบกรึบไหม
อืม
นี่โรย หอมผักชีข่าตะไคร้นะมีอะไรใส่ให้หมดนะ โรยลงไป น้ำปลาไปหน่อย
โอ้ย
นี่ฮะก้อยหอย ก้อยหอยอ่างคลองกระแส โรยหน้าอีกไหมผักชี โรยไปอีกนิดนึง นี่ฮะสวย นะ เรียบร้อยครับ นี่ฮะฝีมือบางทินนะ ก้อยหอย นี่
มายำปลาปองมันเอาไหม
โอเค เอา
เมนูที่สอง
บางทินบอกเดี๋ยวต่อนะหนึ่งเมนูนะครับเอาไว้ก่อนบางทินทำเลย ยำปลากระป๋อง
ปองเดี๋ยวพอมั้ง มีด นี่แหละมีดชาวป่า
มาตกปลาตามอ่างนะครับหากินง่ายๆครับเตรียมอุปกรณ์มาทำกินง่ายๆ ว่าเราไม่ได้อยู่หมายนอกโอ้โห
โอ้ยห่วย
ดอกนี้พี่ชู
มันหกมันหก
แต่เหมือนเดิมเหมือนก้อยหอยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก้อย ก้อยปลากระป๋อง
<laughs> ก้อยปลากระป๋อง ไม่ต่างกันนะครับดูดูจากเมนูแล้วไม่ต่างกันครับแค่เปลี่ยนจาก ชิ้นเนื้อเฉยๆจากหอยเป็นปลากระป๋องแค่นั้นเอง
เป็นจากหอยเป็น
<laughs> นี่ฮะ สัดส่วนเหมือนเดิม
ก็ใส่น้ำปลาจังวะ อืมเค็ม
เป็นไง เค็ม
เค็มสิครับ
มันเค็มอยู่แล้วไง
เสร็จ
เรียบร้อยครับเมนูที่สองนะ กินง่ายกินไว นี่ฮะ โรยนิดนึง ชอบฮะนักกัดชอบชอบหอม โรยใส่เข้าไปอีก นี่ เรียบร้อยครับอาหารเช้าเรา ยำปลากระป๋อง กับ ก้อยหอยนะหอมๆเลยครับข้าวคั่ว เนี่ยโดยฝีมือบางทิน นะครับ ส่วนปลาก็เดี๋ยวเราเฝ้ากันต่อไปนะครับตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ ถ้าเช้าสายๆยังเงียบอยู่ก็น่าจะต้องรอเที่ยงนู่นแหละครับ ปลาอ่างนี้นะเหมือนหมายก่อนที่เราอยู่ฝั่งนู้น ก็เข้าตอนบ่ายเหมือนกันนะครับเช้าเงียบแล้วก็เข้าบ่ายแต่เมื่อคืนนี้ปลาค่อนข้างเข้าดีนะเมื่อคืนนี้เข้าไปสามตัวสี่ตัวนะครับ สามตัวสี่ตัว เมื่อคืน เมื่อคืนตอนกลางคืนก็ถือว่าเข้าดีอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางวันว่า จะ เดือดเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่านะครับก็จะพยายามหา ตัวมาให้ ท่านผู้ชมได้ดูเหมือนเดิมนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน มาแล้วครับนั่นนะ มืดตึ๊บเลยครับตอนนี้
ไม่ใช่ฟิว
ทั้งฝนทั้งลมนะ ดูฮะ มามืดเลยเนี่ย เฮ้ยขึ้นขึ้น ลมอ่ะ ใจหมด
เป็นไง มาหมอถอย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  ถอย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  ได้วิดีโอบ่เนาะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก่อนค่อยๆมาพ่อบัน ตั้ง จะเข้าไปหาทุนดีครับเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อน โอ้ อย่าตามมันดิ ไปโอ้โหออกอย่างเดียวอีก เฮ้ย โอ้โห
บอกแล้วหลุด
หลุดไปแล้ว
เล่นขนาดนี้
กินก็ไม่ได้อีกแล้ว เพราะมันเหมือนมันจะได้นะเว้ยเมื่อกี้นี่เว้ย
เรียบร้อยครับ สายหกสิบปอนด์นะเมื่อกี้นี่ออกออกแรงมากนะตัวนี้ ขาดเลย ขาดไปทั้งชุดเลย อ่า รอมาทั้งวันนะ ของรอบกลางวันนี่เกือบบ่ายสามแล้วกินข้างทุ่นเลย เรียบร้อยครับ เออตัวแรกรอบกลางวันไม่เข้ายังไม่ได้
ดีแล้ว ไม่ไม่เปลี่ยนพร้อมกันหมดไม่เปลี่ยนช่วยกันตั้งแต่ที่แรกเมื่อกี้นี่ เพราะว่าแล้ว
ดินดิน เอาสัญญาณออกเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ
โอ้โห
อัดอย่างเดียวเลยเรียบร้อยเลย
คลองมาติด หาย
เรียบร้อยอีกแล้วครับ <laughs> ยังเอาตัวไม่ได้เลยวันทริปนี้นะครับ กดไปห้าทีแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โห ยังเอาตัวไม่ได้นะครับ
ว่าแล้วกินขนาดนี้ตียัดป่ากิน
ว่าไซส์มีแต่ไซส์แบบ มันน่าจะ up size ขึ้นมานะครับจากที่ได้เยอะแล้วรู้สึกได้เลยนะ
ขาดครับผม
ขาดอีกแล้วไหนดูดิ เหมือนเดิมครับ
หกสิบปอนด์ขาด
ดูฮะ เหมือนเมื่อกี้เลยครับ ขาดไปเลยนะ หกสิบปอนด์นะครับเนี่ย โอ้โห หนักครับหนักครับปลา อ่างนี้
เบอร์สิบสามด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ เดี๋ยวมารอลุ้นดูกัน เหลือเวลาอีกนะครับยังพอมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับคันที่ยังเหลืออยู่นี่นะครับยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวเราจะกลับค่ำๆนิดนึง ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ เราจบลงไปแล้วนะครับสำหรับทริปของเราหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับที่อ่างคลองกระแสหมายไต่ยักษ์นะครับก็เดี๋ยวจะมาสรุปผลงานให้ดูนะครับเหตุการณ์วันนี้ ทั้งหมด ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กดไปทั้งหมดเอ่อห้าตัวนะครับ ยังเอาขึ้นไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าปลาน่าจะ up size ขึ้นถึงสิบบวกขึ้นไปแล้วนะครับที่ วันนี้ขาดนะครับขาดช่วงสายชิ่งสายชิ่งหน้านะครับหกสิบปอนด์นะครับขาดครึ่งไปเลยนะครับ ส่วนตอนี่ไม่ได้ติดนะครับแต่มันมันขาดมันน่าจะปลามันน่าจะตัวไซส์โตมากแล้วนะครับเดี๋ยว รอถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าเอ่อเข้ามาซ้ำใหม่นะครับทริปนี้ยังไม่ได้ตัวเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวจะ พยายามปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้มัน ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับให้สมกับปลาที่มันขยับไซส์ขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในทริปหน้านะครับถ้าเรามีโอกาสได้มาที่นี่อีกเดี๋ยวเราจะเอาตัวขึ้นมาให้ดูให้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันทริปต่อไป